HOME PODCAST อี พี นี้ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของนายหน้าอสังหาเมืองไทยเนาะที่ยังตามหลังต่างประเทศเนี่ยอยู่หลายก้าวเลย
อืม
ใช่ อย่างวันเนี้ยจริงๆที่เราจะมาพูดกับพี่ทัศน์คือเราเคยพูดถึงเรื่อง standard หรือ
อ่าฮะ
มาตรฐานของนายหน้าเยอะเนาะแต่ว่าถ้าเราได้รู้จริงๆว่าต่างประเทศเขาเป็นยังไงอย่างเช่นอเมริกาอย่างเงี้ยคำว่ามาตรฐานของเราของเขาเนี่ยมันต่างกันมากเนาะสำหรับพี่ทัศน์คิดเห็นเรื่องนี้ยังไงดีกว่าที่เราทำบริษัทนายหน้ามาเนี่ย
อ่า โอ้โห ต้องใช้คำว่า ตามหลังหลายก้าวพี่ว่าหลายก้าวก้าวไม่พอหรอกมันต้องเป็นแบบ
<laughs> อีกไกลใช่ไหม
เป็นถนนน่ะ
คือแบบก้าวนี่มันอาจจะดูใกล้ไปหน่อย
โอ้โหก้าวเออมันใกล้ไปหน่อยมันดูตามกันแบบตามเป็นกิโลอ่ะ
อืมเอาอย่างนี้แล้วกันให้พี่ทัศน์แชร์หน่อยนะครับว่าเออเท่าที่เรารู้มาตอนนี้จริงๆแล้วเขามีแบบอะไรบ้างที่คอยแบบ
โอเค คือ
เออเป็นเป็นตัววัดของเขาอะ
อย่างนี้เลยเว้ยคือคือต้องบอกว่ามันคือเรื่องของ มาตรฐานการทำงานมันคือเรื่องของประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับเรื่องของความปลอดภัยเอางี้กฎหมายหรืออะไรต่างๆจริงๆมันออกมาเพื่อควบคุมความปลอดภัย
อืม อืม
ในแต่ละอุตสาหกรรมคราวนี้วงการอสังหาเนี่ย
อืม
จุดที่ชัดมากๆเลยก็คือเรื่องของพรบหรือว่าใบ cert นายหน้าอสังหา
อืมอืมอืม
ที่ ที่เป็นตัวที่ว่าเฮ้ยคุณต้องมีใบรับรองวิชาชีพนะคุณถึงจะสามารถทำสิ่งนี้ได้
อืมจริงๆมันควรเป็นอย่างนั้นนะ
ก็ในหน้าประกันก็มีปะ
อ่าใช่
มีในหน้าประกันต้องมีคนเออเอ้ย
เออยังมีบงมีใบของเขา
ต้องต้องมีถูกปะในหน้าอสังหาไทยไม่มี
อืม ไม่มี
ถูกปะซึ่ง งงเพราะในหน้าอสังหาเนี่ยจำนวนหนึ่งครั้งที่ขายอ่ะ มันเยอะ
อ่าใช่ใบรุ่นมันสูงมากนะใบรุ่นสูง
วัยรุ่นมันสูง ticket size มันแบบ โอ้โหมันต่ำๆมันหลักอะไรอัดเช่ากันก็หลักหมื่น
อืม
ซื้อขายกันทีหลักล้าน
อ่าใช่
ไม่ต้องมีควบคุมใครจะเป็นก็ได้มันไม่มี barrier of entry ซึ่ง
อืม
นี่แหละไอความที่ใครจะเป็นก็ได้มันเลยเป็นแบบคราวนี้เป็นประสบการณ์ที่สุ่ม random เลยพอสุ่ม random และรายได้สูงยุ่งเกี่ยวกับเงินเยอะ
อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเปิดประตู welcome ให้คนที่เข้ามาเอาผลประโยชน์ล้วนๆเลยเว้ย
อ๋อจริงจริงเข้าใจมันแบบ
เข้าเข้าใจปะ
ง่ายมากสำหรับคนที่จะมาฉวยโอกาส
เออ
กะเอาแบบเอากะทำง่ายๆอ่ะเออ
เออ เอางี้ข้อแตกต่างคือไงสมมติว่าต้องซื้อขายผ่านนายหน้าที่มีใบ cert เท่านั้นคนที่เป็นนายหน้าเนี่ยไอเนี่ย
อืม
ของจริงภาพคือโอ๊ยนายหน้าไม่ได้ทำอะไรก็มาเอา สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ในความเป็นจริงในเนื้องานแม่งทำโคตรเยอะเลย
อืมอืม
มันทำโคตรเยอะเลยเว้ย
อืม
ไหนเราจะต้องคุยกับคนไหนเราจะต้องรู้กฎหมายไหนเราจะต้อง
อืม อืม
ลงพื้นที่ survey ไหนเราจะต้องศึกษาข้อมูลต่างๆไหนเราจะต้องทำการตลาดไหนเราจะต้องช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้เขาสามารถ ขายได้
อืม
ไหนเราต้อง matching product ไหนเราต้องมีความรู้เรื่องสัญญาไหนเราต้องไกล่เกลี่ยข้อตกลงต่างๆเพื่อให้ลงตัวกันไหนเราต้อง
อืม
ดำเนินการเรื่องต่างๆในการโอนในการธนาคารเพื่อให้เขาสามารถซื้อขายได้เป็นอย่างดี
อืม
คือคือมันที่พูดแบบโหมันมันเยอะไปหมดอะ
อ่าใช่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 
ประเด็นคือไอ้ทั้งหมดที่ที่พูดมาอันนั้นต้องใช้ทักษะหมดเลยนะในการทำ
อืม
พอใครจะเป็นก็ได้วันเนี้ยคราวนี้มั่วแล้ว
ใช่มันกลายเป็นว่าต้องมาเป็นฝั่งลูกค้าที่ต้องมาตื่นเต้นน่ะ
ใครจะเป็นก็เป็น
เออ
คราวนี้กลายเป็นว่าลองลองไปถามดิว่าคนที่เคยมีประสบการณ์ใช้บริการนายหน้าอสังหาในประเทศเราอะ เราจะมีเสียงทั้งแบบเฉยๆโคตรดี รักสุดๆไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
กับโคตรรู้สึกไม่ดีเลย
บางแบนเลยบางคนแบนเลย
โหแบนเลยอ่ะมีเต็มไปหมดเลยเว้ยก็เพราะอะไรอ่ะก็
อืม อืม
ก็ใครจะเป็นก็ได้
มันเหมือนสุ่มเลย <laughs> สุ่มเลยแบบว่า
มันสุ่มเลย เออมันสุ่มเลยมันไม่ต้องสอบมันไม่ต้องอะไรอ่ะซึ่งถ้าคุณมีใบ
อืม
cert คิดดูนะแล้วคุณมีมาตรฐานหน่อยอ่ะคุณก็ต้องสอบว่าอย่างน้อยคุณควรมีข้อมูลคุณคุณควรมีความรู้เรื่องอะไรบ้างเพื่อให้จะมั่นใจได้ว่าไอเนี่ยให้บริการคนได้เพราะที่จริงๆถ้าคุณไม่สามารถมีความรู้ในการให้บริการคนได้คุณไม่มีสิทธิ์มาเป็นเว้ยคุณไม่ควร
อืม
วันนี้เอาอย่างวันนี้ไอ้ถ้าบอกไอ้ทำงาน part production สมมติไอ้บอกไอ้ทำตัดต่อไอ้มาสมัครงานตัดต่อแต่มึงตัดไม่เป็นอ่ะ
ครับ อืม
แล้วมึงจะได้งานยังไงอ่ะ
อ่ะเข้าใจ
ภาพในหน้ามันเหมือนมันมีคนทำไม่เป็นอยู่แล้วมันก็อ๋อแค่เข้าโปรแกรมเป็นเดี๋ยวกูคงลากๆไอ้นี่มาเฉยๆบ้างอะ
อืมอืมอืม
แล้วแล้วมันก็มาบอกว่าแล้วมันต้องได้เงินอะมันมันควรได้ปะ
ก็ไม่สมควรนะ
เออมัน มันนึกออกปะ
<laughs> อืม
ภาพมันเป็นอย่างนั้นเว้ยซึ่งอะอย่างอย่างอเมริกาเนี่ยเท่าเท่าที่รู้อะถ้าพี่จำไม่ผิดอะมันมันต้องต่ออายุด้วยสมมติสมมติสอบมาเขาก็จะมีสอบและสอบเฉพาะรัฐด้วยนะ
อืมเออใช่ใช่ใช่
สมมติ สมมติคุณได้ใบ cert นายหน้าเท็กซัสคุณจะไปขายอีกรัฐหนึ่งไม่ได้อะ
อ่าใช่ใช่
เพราะอะไรกฎหมายแต่ละเมืองไม่เหมือนกัน
อืม
ความรู้ในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งพวกนี้เป็นเรื่องจำเป็นโคตรๆเว้ย
จริงจริง ลองลองคิด
แต่บ้านเราไม่มี
ลองคิดภาพว่าสมมติถ้าประเทศเรามีจริงๆนะ คนที่ต้องใช้บริการในหน้ามันจะสบายใจขึ้นนะเพราะอย่างน้อยมันมีภาครัฐคอยพูฟแล้วว่าคนเนี้ยแม่งใช้ได้
เออ ไอเนี้ย very good
อ่าใช่ใช่
ไอเนี้ย very good มันมันไม่ใช่แค่อเมริกาในหลายๆประเทศที่เขามีกันหมดนะประเทศที่แบบพัฒนาแล้วอะนึกออกปะ
อืม อ่า ใช่ใช่
คราวเนี้ยพอสอบอย่างน้อยคุณได้ความมั่นใจแล้วอย่างน้อยคุณได้คนที่แบบไอเนี้ย
อืม
มันคือ อะคนอาชีพเนี้ย
อืม
มันคือคนที่อยู่ในอาชีพนี้จริงๆไม่ใช่ทุกวันนี้บางคนเป็นแบบ ฟรีแลนซ์ บางคนเป็นแบบทำงานอื่นแล้วก็มีอาชีพนี้เสริม
อืม อ่ะพาร์ทไทม์ทำเป็นพาร์ทไทม์เลยอ่ะอืม
เออคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง กฎหมายรู้บ้างไม่รู้บ้างวิธีขายไม่รู้บ้างตอบข้อโต้แย้งลูกค้าไม่เป็นบ้างมันก็จะไปขายให้ได้ยังไงวะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
ไม่พอ พอมีสิ่งนี้เสร็จปั๊บโหคราวนี้มันก็เป็น process ไง
ครับ
กระบวนการทำการของนายหน้ามันก็จะมี process ว่าในหน้าคุณต้องทำอะไรบ้างให้ลูกค้าถูกปะ
อืม
นี่แหละมันก็ควบคุมได้ไอ้อย่างไอ้อย่างอเมริกาเนี่ยพี่ <coughs> พี่พอดีได้ได้คุยกับมีคุณแม่ของเพื่อนสนิทเขาเขาเป็นนายหน้าอสังหาอยู่ที่อเมริกา
อืม
ก็ก็ได้คุยเขาพอดีเราอยากรู้ไงว่าเออมัน process มันเป็นยังไงวะ
อืม
แล้วพอได้รู้เราก็แบบว้าวเลยว้าวแบบ ทำไมมันช่างแตกต่างกันจังเลยครับกับบ้านเรา
เหมือนมันจะดูเป็นระบบระเบียบดีมากอ่ะ
โอ้โหมันแบบว่า คือคือในหน้าภาพมันในหน้าบ้านเราภาพมันเหมือนคนแบบโอ้ใครก็เป็นก็ได้ดูแบบมั่วๆของเขาคือดูแบบผมดูเกรดมันดู
อืม
high กว่ามันดูแบบเฮ้ยของจริงเว้ย
อืมอืม
เอ้ยมันดูของจริงมันดูมันดูผู้รู้เว้ยเออมันมันต้องทรงนี้นึกออกปะเอาง่ายๆ
อืม
เขาบอกงี้เลยว่าสมมติวันนี้ไอ้ขายบ้านกับพี่อะ หน้าที่พี่เลยพี่จะต้องส่ง report ให้ไอ้ดู พี่จะต้องเอา Market Survey มาให้ไอ้ดูว่าโอเคคู่แข่งคุณมีอะไรบ้างเราทำการตลาดให้คุณแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
คุณมีคู่แข่งประเภทนี้ประเภทนี้ประเภทนี้ที่ขายอยู่กับคุณ คุณเปรียบเทียบราคากันยังไงคุณควรตั้งราคาเท่าไหร่ให้ได้ตามที่ต้องการมันมี Market Survey มาให้อย่างนี้บ้านเรามีที่ไหนอะ
อืม จริง
เอาง่ายครั้งแรกที่พี่ขายคอนโด
อืม
แล้วพี่ก็เนี่ยโชว์ข้อมูลให้ดูแล้วพี่ก็เล่าให้เขาฟังว่าตลาดเป็นยังไงแล้วเขาต้องแข่งกันอะไรบ้าง เจ้าของเจ้าของคนที่เขาจะขายอะเขาบอกพี่หรอเฮ้ยแบบโหไม่เคยเห็นใครทำอะไรแบบนี้ให้เลยอะไรเงี้ย
อืม
เขาพยายามขายมาสองปีเจอนายหน้ามาเยอะไม่เคยเห็นใครทำอะไรอย่างนี้ให้เลยทั้งทั้งที่แบบเฮ้ยนี่เรื่องธรรมดามากเลยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
สำหรับสำหรับเมืองนอกอะ
อืม
เออ
ใช้คำว่าแค่แค่พื้นฐานบางอย่างอะเรายังไม่ได้เริ่มทำเลยอะ
เอาง่ายๆที่แค่บอกว่าโปรไฟล์คุณความสามารถคุณได้ไหม
อืม
วันนี้คุณจะเข้าไปขายบ้านให้คนอะ market survey ทำเป็นไหมอะ
อืมเข้าใจคำนี้หรือเปล่า
คือถ้ายังไม่เข้าใจคำว่า market survey ไม่เข้าใจคำว่า value ในแต่ละพื้นที่อะ
อืม
ไม่เข้าใจวิธีการให้คำปรึกษาว่า เนี่ยโอ้โหมันที่บอกพี่ต้องโชว์ข้อมูลแล้วพี่ต้องเล่าให้ไอฟังว่าตลาดเป็นยังไง
อืม อืม
มีตัวอะไรเป็นตัวเปรียบเทียบบ้างและไอควรจะตั้งราคาเท่าไหร่
อืม
ถ้าแค่นี้ยังทำไม่ได้อะมันจะเป็นนายหน้าได้ไง
จริง ใช่แล้วมันมันรวมถึงนี้ด้วยนะพี่ทัศน์คือพอมัน ไม่ได้มีความเป็นมืออาชีพแล้วเขาไม่รู้เขาไม่รู้ process ในการทำงานแบบชัดเจนอ่ะ มันรวมถึงว่ามันทำให้ ขั้นตอนในการทำงานบางอย่างจากที่จะง่ายขึ้นมันกลายเป็นยากขึ้นเลยนะเพราะเวลานายหน้ามันสมมติเรามีนายหน้าดูแลบ้านเราแบบไม่รู้เรื่องอะไรอะไรเงี้ยบางคนแบบทำสัญญาก็ไม่เป็นทำ
บางคนเอางี้บางคนข้อกฎหมายยังไม่รู้
ไม่รู้ขั้นตอนการทำงานอะไรเงี้ย เออใช่
บางคนแบบคุยอะไรยังแบบโหบ้านๆอยู่เลยอะแล้วแบบยังยังไม่รู้ว่าต้องระวังระวังอะไรให้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม อืม
เออบางคนแบบไม่ professional อะแล้วแล้วเขาเขามีอย่างงี้เขามีให้ดาวด้วยเว้ย
อ๋อใช่ใช่ อ๋อเป็นเรตติ้งเหรอ
เออเขาคุณจะถูกให้คะแนนด้วยเวลาแบบว่าแบบเรตติ้งตกคุณต่อไม่ได้อะคุณต่ออายุไม่ได้อะ
อ่าเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
อ่ะสมมติแบบบ้านเราบางทีเจอนายหน้ามาสายเจอนายหน้าพูดจาไม่ดีใส่ลูกค้าอะไรเงี้ยหรือถ้าคุณคิดจะตุกติกอะไรคุณจะโดนเรตติ้งแล้วคุณจะคุณจะขึ้นแบ็คลิสต์แล้วคนจะไม่อยากร่วมงานกับคุณแล้วมันโชว์ในระบบหมด
อืม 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 อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ยิ่งยิ่งไอ้ระบบที่มี escrow อ่ะที่แบบว่ามีตัวกลางสมมติวันนี้จะจ่ายเงินกันอ่ะ สมมติพี่จะซื้อบ้านกับไอ้อ่ะมันไม่ใช่พี่จ่ายเงินให้ไอ้อ่ะ
ครับ อือหือ
แต่มันคือพี่จ่ายเงินให้ตัวกลางตัวกลางก็จะล็อกละโอเคคุณได้รับเงินแล้วนะ
อือหือ
เฮ้ยคุณมีเงินเข้ามาตรงนี้แล้วพอกระบวนการซื้อขายเสร็จสิ้นตัวกลางเนี้ยก็จะเป็นคนแจกอ่ะนายหน้าเอาไปเท่านี้เจ้าของบ้านเอาไปเท่านี้แบงก์เอาไปเท่านี้
อืม
ดำเนินการเอาไปเท่านี้ ปลอดภัยปะ
ปลอดภัยจริง
โกงกันไม่ได้
ใช่
บ้านเราไม่มีไง
โอ้จริงเนี่ยตอนแรกผมกำลังจะโยงเข้าเรื่องโปร่งใสเลยเพราะว่า
อ่าอ่า
โอ้ <laughs> เรื่องเรื่องนี้ในไทยเราเกิดขึ้นง่ายมากนะ
เพราะว่า โอ้โหพอบ้านเราไม่มีเกิดอะไรขึ้นน่ะก็โอ้โหก็ที่บอกมันคือการเปิดประตู welcome อ่ะ
อืม
ทุกวันนี้คำถามคือมิจฉาชีพในวงการอสังหามาในรูปแบบไหนบ้างอ่ะนายหน้าเยอะแยะ
ในหน้านี่ถ้าจะเป็นหนึ่งในอาชีพที่มิจฉาชีพเยอะมากนะ
โอ้โห ใฝ่ฝัน
เออแบบเพราะมันง่ายอ่ะ
<laughs> เอางี้เอางี้เราเจอกันเราเจอกันกี่เคสแล้วที่เป็นแบบ เป็นคนแบบตั้งประกาศผีมาหลอกคนแล้วพอคนสนใจก็แบบบิวบิวเขามีวิธีการขายเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
บิวให้โอนจองมานะตอนนี้เลยเพื่อล็อกสิทธิ์โอนเสร็จปั๊บหายไปเลยเอาเงินจองแล้วบินไปเลยอะไรเงี้ย คือมันเล่นกับวิธีเนี้ยซึ่ง
อืม
ซึ่ง ถ้าไม่มีระบบควบคุมมันก็จะโดนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถูกป่ะอ่ะมีเรื่องนี้มีเรื่องอะไรอีกอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มีเรื่องผู้ซื้อเป็นมิจฉาชีพก็มี
อืม
ที่ที่เราเคยเราเคยมีคุยกันในดราม่า อี พี เก่าว่าที่เป็นแบบผู้ซื้อมาซื้อ
อืม
แต่ว่ามาในฐานะมิจฉาชีพ คุยทำสัญญาสร้าง story หลอกจนเจ้าของบ้านตายใจ
อืม
และเซ็นโอนบ้านไปฟรีๆมันอาจจะฟังดูแบบจะบ้าเอาเซ็นไปเองอะไรเงี้ยแต่ต้องในความเป็นจริงเวลาคุณโดนมิจฉาชีพเล่นอ่ะโอ้โหเขาเขาโปร
อืม อืม ใช่เขาถึงมีคำว่าชีพเข้ามาเพราะว่าเขาเป็นมิจฉาชีพเขาเป็นอาชีพของเขาอ่ะเออ
เออชีพไงเออถูกไหม อย่างนั้นน่ะ
อืม
คือคือถ้ามีตัวกลางที่ได้คุณภาพพอแล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้น
ใช่
ถูกปะหรือเจ้าของบ้านเองที่เป็นแบบเจ้าของบ้านเป็นมิจฉาชีพก็มีเราก็เห็น
อืม อืม
story กันเยอะ feeling แบบเจ้าของบ้านที่แบบหลอกเอาเงินจองคน
อืม
แล้วก็หายไปบางทีบ้านโดนยึดไปแล้วมาหลอกเอาเงินจองคนแล้วก็หายไป
อืม
บางทีเป็นแบบญาติเจ้าของบ้านมาหลอก
อืม
อีกทีนึงบวกราคากันคือมันมั่วซั่วไปหมดอะ อะไรอย่างนี้คือมันมันไม่มีมาตรฐานแล้วมันมั่วซั่วไปหมดอะ
อืม อืม
แย่สุดในแง่ของการบริการนี่แหละในแง่การบริการที่แบบว่านายหน้าแบบใครจะเป็นอะไรก็ได้แล้วก็มาบริการกันแบบมั่วๆคนได้รับประสบการณ์แบบ
อ่าใช่
อันนี้เจอแบบกี่ครั้งที่แบบ บางทีมาหลอกให้คนเซ็นสัญญาปิดอะ
อืม
ขายผ่านผมคนเดียวนะแล้วเซ็นสัญญาปิดเสร็จสิ่งที่ทำคือโพสต์ Facebook หนึ่งทีแปะป้ายหน้าบ้านแล้วหายไปเลย
อืม
ไม่บอกเขาด้วยซ้ำว่าเขาต้องขายราคาเท่าไหร่
อ่าใช่
คืออสังหา ไม่ใช่ราคาเท่าไหร่ก็ขายได้เว้ยแต่คุณเซ็นสัญญาปิดกับเขาไปแล้วอ่ะเขาเขาฝากคุณปีนึงอ่ะ
อืม อืม
แต่คุณยังไม่บอกเขาเลยด้วยซ้ำว่าพี่ควรตั้งราคาเท่าไหร่ให้ขายได้เรื่องนี้สำคัญที่สุดแล้วอ่ะ
อืมมันมันคือเรื่องของมาตรฐานนะเออ
ประสบการณ์มันก็ไม่ได้ดิพอประสบการณ์มันก็ไม่ได้มันก็ มันก็แย่ภาพในวงการนายหน้ามันก็แย่เข้าไปใหญ่
ครับ อืม
เพราะอะไรก็ผู้ซื้อผู้ขายเขาได้รับประสบการณ์กันแบบนี้เขาก็รู้สึกว่านายหน้าแม่งชุบมือเปิบว่ะหวังจะมาเอาเงินแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย
อืม
คำพูดนี้โคตรเจ็บเลยเอาจริงเวลาเวลาได้ยินเพราะเพราะจริงในในตัวเราเราเวลาเราทำ
จริงจริง
work ให้ใครเราแบบเรา work เต็มที่อะ เราเราเรารู้สึกว่าในทางกลับกันเราได้คำ appreciate จากคนกลับมาเยอะมากแต่กลายเป็นว่า ภาพวงการนายหน้าถูกมองว่าแบบ คุณคุณมาเปรียบอะ
เออ ใช่เพราะว่าเพราะคนที่เขาโดนมาเจอมาไม่ดีเขาก็เขาก็เหมารวมอ่ะเออ
เออคือเข้าใจเขาอะเข้าใจเขาอะใช่คือกลายเป็นแทนที่นายหน้าจะเป็นคุณคุณจะเป็นตัวกลางฝากขายที่ทำให้คนขายง่ายขึ้น กลายเป็น คุณคืออุปสรรคในการขายอะ
อ่าใช่
เพราะความไม่มีมาตรฐานและเพราะความที่ใครจะเข้ามาทำอะไรก็ได้กับวงการเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
อืมใช่เพราะว่าถ้าถ้าจากที่ฟังนะผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราขาดจริงๆคือเรื่องของ
อืม
system เนอะหรือระบบอะระบบการทำงานแบบ แบบดีๆหรือแบบมีการประสานงานระหว่างภาครัฐหรืออะไรเงี้ยเออมันมันตอนนี้มันขาดเยอะมาก
พี่ พี่ว่ามันยิ่งกว่าระบบพี่ว่าใช้คำว่ามาตรฐานได้เลย
<laughs> เออ
เออมันมันมันพ่วงกันเลยอ่ะมันคือมันคือระบบมันคือมาตรฐานการทำงานอ่ะมันไม่มีอ่ะ
อืม อืม
พอไม่มีมันก็เลยแย่แล้วคนเลยโดนหลอกกันเยอะไหนจะ พูดเรื่องนี้แหละที่ปรึกษาการลงทุน
อืม
ที่มาหลอกคน
อืม
ให้ลงทุนแบบมั่วๆอีกอ่ะคือถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆมึงต้องโดนติดเรตติ้งกันชิบหายแล้วอ่ะ
อืม อ่าใช่คืออ่าอย่างเมื่อกี้ถ้าไม่มีเรื่องเรตติ้งเข้ามาช่วยใช่ป่ะถ้าคนกลุ่มนั้นโดนอ่ะก็คืออย่างน้อยเราก็สบายใจได้อย่างหนึ่งว่าเราจะไม่เจอคนพวกนี้แหละ
เอางี้ เอาถูกไรเดอร์
อืม
Grab ทุกวันนี้ยังโดนกดเรตติ้งเลยอ่ะ
อ่าใช่
แล้วไปในด้าสังหาไม่ต้องโดนวะ
ใช่ นั่นน่ะสิ ถ้ามีนะผมว่าอย่างน้อยก็ง่ายขึ้นอ่ะ
ถูก
เออ
อย่างน้อยมันก็จะง่ายมันก็จะดูปลอดภัยขึ้นน่ะพี่ว่ามันก็จะดูปลอดภัยขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็รวมถึงเรื่องแบบถ้าสมมติโอเคต่อให้มันจะมีระบบหรือมันมีมาตรฐานอะไรก็ตามอ่ะมันอาจจะมีเรื่องของ คนที่มันทำงานได้ไม่ดีเนาะ เขาก็สามารถเรียกร้องหรือเขาสามารถแบบ report ได้ว่าเอ้ย agent คนเนี้ยเอ๊ะนะต้องให้ดาวเท่าไหร่ยัง
เออ นี่ไม่ถูกนะ
ใช่
อย่างเงี้ยดี
กลับกันนะถ้าในไทยนะสมมติสมมติอ่ะมิจฉาชีพอย่างเงี้ยที่เวลาเราแจ้งความเรียกร้องว่าเขาโกงโอ้โหกว่าจะได้เรื่อง
เวลาไปแจ้งสอนอเป็นไง
ก็ ก็อ่ะสังเกตง่ายๆนี้อันนี้ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่า
อ่าอ่า
ไม่มันคือเรื่องจริงอะถ้าคุณสังเกตได้เลยเวลาเราไปเรียกร้องอะไรก็ตามที่มันดูดูยากเนี่ยผมรู้ผมไม่ได้รับรู้ถึงความเต็มใจจะทำให้เราเลย
โอ้บางทีหน้าแบบไปแล้วก็เอ้ย
เออโอ้ท้อหน้าเขาท้อ
คือบางทีบางทีเขาแบบว่าได้รับเราเราไปเรียกร้องเรียนแล้วเราได้รับการตอบกลับมาแบบเออบางทีก็ช่างมันเถอะ
เออ
คือ what
เออ จริงๆนะมันเคยมันมีจริงๆนะ
อะไรวะ
มันมีจริงๆนะที่แบบ
กูโดนกระทำอ่ะ
เออ
แล้วบอกให้กูช่างมันเถอะ
เหมือนโอ้โหย เราอันนี้ส่วนตัวยาวเลยนะเนี่ย
เออ
เหมือนแบบผมเคยเจอเคสแบบว่าคนรู้จักทำรถรถหายอย่างเงี้ยก็แบบพูดมากลับมาประมาณว่าโอ๊ยแค่เคสประมาณนี้ไม่ได้คือหรอก
เอ้า
พูดจะไปเลย
โอ้กูสบายใจมากเลย
เออ เออมันก็เลยแบบมานึกถึงเคสแบบอย่างเงี้ยสมมติแบบมีนายหน้ามาโกงใช่ไหมแล้วเราจะต้องไปเรียกร้องอ่ะผมแอบรู้สึกว่าถ้ามุมผมที่เป็นผู้ซื้อผู้ขายนะ ไม่ได้รู้สึกได้เลยว่าเราจะได้การ support ที่ดีอะไรเงี้ยอืมก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ไอ้แค่เรื่องประมาณเนี้ยเรายัง ขาดอีกเยอะเลยอ่ะกว่าจะถึง แบบระดับต่างประเทศที่เขาแบบมี standard ในเรื่องนี้อะไรเงี้ย
เออ
อืม
ถูกครับซึ่ง ถ้าไม่ได้คัดกรองไม่มีมาตรฐานไม่ได้คีย์มันคือการคัดคนเข้าวงการเว้ยถ้าวันนี้คนที่จะเข้าวงการได้มันมันถูกคัดมาแล้วว่ามันต้องเป็นคนแบบนี้เท่านั้นน่ะ
อืม อืม
มันจะดี
จริง
ไม่ไม่ใช่เอาคัดคนที่แบบเอาใครก็ได้ไม่มีความสามารถมาทำอันนี้ไม่ใช่
จริง
ครับ
และสิ่งเนี้ยผมว่าเกิดขึ้นได้จริงๆนะโอเคผมผมไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในวงการเดียวกับพวกเราอะ เชื่อไหมว่าเราสามารถสร้างไอ้ certificate กับอาชีพนี้ได้จริงๆไหมอะ มันเริ่มได้จากพวกเราที่แบบรู้สึกเหมือนกันว่าเอ้ยมันควรมีมาตรฐานน่ะ
มัน พี่พี่ว่าหลายคนถ้าเป็นในหน้าสังหาที่เป็นแบบมืออาชีพอะจริงๆจริงๆทุกคนเขาต้องการนะ
อืม อ่าใช่ใช่
จริงๆทุกคนเขาต้องการนะเพราะว่าเอาจริงๆภาพมันคือชื่อมันเสียกับในหน้าสังหาที่ไม่เป็นมืออาชีพแล้วเข้ามาทำให้วงการนี้มันดูเละ
อืม
ชื่อมันเสียเว้ย
ใช่
ใช่
และถ้ามันมีสิ่งนี้นะผมการันตีได้เลยว่า สักพักหนึ่งอะภาพลักษณ์เชิงลบของเราจะหายไป
ถูก
ใช่เพราะว่ามันจะถูกคัดกรองโดยอย่างอื่นแล้วว่าโอเคคนที่เป็นตัวจริงก็อยู่ได้ต่อคนที่ไม่ใช่ก็จะถูกคัดออกไป
ถูก
การเข้ามาก็จะยากขึ้นและตัวจริงมันก็จะอยู่ได้แบบ
ถูก
มีแค่ตัวจริงที่อยู่ให้ทุกคนได้ใช้บริการ
ถูก ถูกเลยแล้วเมื่อเป็นตัวจริงที่ทุกคนได้ใช้บริการอันเนี้ย
อืม
ภาพมันดูดีขึ้นแหละ
จริง
และความปลอดภัยมันก็จะมาแหละ
อืม
ใช่ครับ